อุ๊ย ทำไม อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า
โอ๊ย มึงเบิ่งดูนี่ มึงพากูไปเฮ็ด เจ็บก็เจ็บ
สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง KwannChannel ในรายการขวัญ MV ช่องทางการติดต่อท่านนี้เลยจ้า ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็กดคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะมา React MV เพลงนี้เลย ตายคาเตียงของโซดาไฟนะคะ ตายคาเตียงของโซดาไฟซีซั่น2นั่นเองนะคะ ซีซั่นแรกก็จะเป็น สังหารหมู่นะคะ ชุดสีแดงสวยอร่ามมาก เพลงนี้มาในบทเพลงเศร้าอีกเหมือนกัน โซดาไฟประกอบไปด้วย เมจิราพร แล้วก็น้องพรนะคะ แล้วก็ พรจันทพรนะคะ แล้วก็ เนยนภัสเนยพัสวรรณนะคะ ผู้แต่งก็คือ แต่งนะคะ ผู้แต่งคืออาจารย์นิสเลอปี้เช่นเดิมนะคะ ผู้แต่งอาจารย์นิสเลอปี้เช่นเดิมนะคะ เจ้าของเพลงหลายๆเพลงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชม react กันได้เลยจ้า เราจะดูว่า สมกับการรอคอยไหม ที่เรารอคอยมาเป็นเดือนๆนะคะ รอคอยเพลงนี้จะทำตั้งแต่ก่อน ขอขมาวิญญาณแม่นะเพลงนี้ มาดูกันว่าจะสมการรอคอยไหม ไปชมคลิปกันได้เลยจ้า มิวสิกวิดีโอชุดนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาไม่จบเลย
ครูสิได้ไปแล้วลูก บักหล้าไปหาเรียนเด้อ
นางเอกสังหารหมู่ใช่ไหม เพราะว่าเรา เห็น น่ะจริงๆด้วย แล้ว เอ๊ะ ภาคต่อเหรอ ภาคต่อจริงๆจ้า เป็นภาคต่อจากสังหารหมู่จริงๆด้วยนะคะทุกคน โอ้ยนั่งริมนั่งไม่ริม
บางทีการที่เรากลับมาอยู่บ้าน ที่ที่หลายคนบอกว่าเป็นสถานที่บำบัดความทุกข์ เราก็หวังว่าอาการเจ็บปวดมันสิทุเลาลง บ่คิดว่าความเจ็บปวดจากคนที่เราเคยรักมันสิพังทุกอย่าง แม้กระทั่งความฝัน แต่เฮ็ดจั่งใดได้ เราได้ตัดสินใจแล้ว
ลาออกจากครูเลยเหรอ อันนี้เพื่อนอ๋อเพื่อนสาว
เฟิร์น เฟิร์นกลับมาบ้านเราติ
อืม
คือบ่บอกอ้ายแหน่ อ้ายสิไปเล่นนำ
เพิ่งมาถึง
อ้ายขอไปเล่นนำได้บ่ตอนแลงอะ
แล้วแต่อ้ายจ้า
โอเคโอเค พ้อกัน
อุ๊ยพระเอกปูนิปีปีหรือเปล่าใช่ใช่ใช่พระเอกของปูนิปีปีอ๋ออ๋ออกใจอีช้อยไม่ดีเลยพระเอกนมใหญ่กว่านางเอกอีกนะคะ <laughs> เรื่องนี้พระเอกนมใหญ่กว่านางเอกอีกอ่ะโอ้โหตายแล้วซิปแพคเป็นลอนกว่าคอนโดอือหือ
เฟิร์น
อืม
เราก็คบกันมาโดนแล้วเดะ
เป็นหยังที่นี่
อ้ายอยากเอาพ่อแม่อ้ายไปขอ โตสิว่าหยังบ่
มันสิแม่นอยู่บ่
ก็แม่นล่ะเนาะ สิขี้ตั๋วเฮ็ดหยัง
จักแหล้ว
จิกเลยเอว
แต่งงานนำอ้ายบ่
อืมก็ได้
หรือน้องให้ความสุขกับอ้ายบ่พอ
โอ
หรือน้องบ่เร้าใจสันบ่
้ย สวยมา ก
กับเรื่องแนวนั้น หรือน้องไว้ใจอ้ายเกินไปจึงทำเรื่องร้ายๆแล้วน้องคงบ่รู้ทันคำถามร้อยพัน
ขอโทษนะคะ รู้จักบ้านคนที่ชื่อ
ที่อยากถามอ้า
นี่ไอแมนยูปะคะ
เอ้า
ย
ตัวฮู้จักอ้าย
เออน่ะ หูแต่ว่าเฮาหูจักไอายกับพ่อแล้วสื่อแน่นเด้อค่ะ
ครับครับ อ้ายครับแมนยูครับ
แนน
ตัวมีหยังบ่ อ้ายเมื่อก่อนเด้อครับ
น่านกูว่าแล้วอีนี่รัก เริ่มแล้วลากแล้วลากแล้วทักครับค่ะ ขอบคุณที่รับแอดนะครับ ยินดีค่ะ เพลงนี้ตรงจังเลย <laughs> เอาจริงนะเวลาแอบชอบใครแล้วแบบเราก็จะทักแล้วก็ขอบคุณที่รับแอดนะคะ <laughs> เพื่อแบบว่าเราจะ แบบว่าสร้างความสนิทก่อนแบบว่าแอบแบบว่าขอบคุณนะคะที่รับแอด แล้วก็ทำอะไรอยู่คะอุ๊ยตรงกับ ขวัญเป๊ะๆ <laughs> ตรงชอบ นั่งเล่นชิวๆไม่อยากมานั่งในใจ มุกนี้ก็เล่นไม่มุกนี้ก็เล่น ไม่อยากมานั่งในใจหรอมุกนี้ก็เล่นนะโอ้โหตายแล้ว
หมู่เพิ่นหมู่
หมูอย่างของสิ
หมู่เขาเพิ่น
ไปยังข้อกันขนาดนี้แหละคันหมูซื้อน่ะ ไป
เพิ่นหมู่เขาอีหลีเดะ
ออกไปจากห้อง
ได้กันกี่ครั้งในระหว่างที่เฮาบ่ฮู้สู่ฮักกันตอนใด
โอ้โห พรสวย
บ่ต้องตอบได้บ่
สวยม ก
ว่ามันไม่มีอะไรทั้งที่ส่งในเสือใน ถอดยายอยู่ทั่วห้อง หลักฐานมันเต็มสองตา อายอย่าหาคำมาตัวน้องหนีไป ทั้งสองก่อนที่น้องสิคุ้มเจ้าของบ่ได้
กันออกไป
ถ้าบ่อยากตายคาเตียงบ่อยากฟังเสียงคำแก้ตัวคนซัวทั้งสองค
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ในรถเลยเหรอ โอ้โหโหเลื้อยหือ
น อาจมีการตายเกิดขึ้นถ้าอ้ายยังฝืนสิอยู่หมองนี้โด
ว้าย เมย์สวยมากอุ้ยสวยหมดเลย3คนน่ะ
น ให้อ้ายไปหักเขาสาบเลยน้องให้กลายเป็นหมานอนให้จนมันตายคา เตียง
อยากดูแบบ ไม่อยากดู MV อยากดูแบบ3คนอ่ะ3คนร้องด้วยกันเลยอ่ะวิคอแดง
ได้กันกี่ครั้งในระหว่างที่เฮาบ่ฮู้สู่ฮักกันตอนใด บ่ต้องตอบได้บ่ ว่ามันไม่มีอะไรทั้งที่ส่งในเสือใน ถอดยายอยู่ทั่วห้อง หลักฐานมันเต็มสองตา อายอย่าหาคำมาตัวน้องออกไป ทั้งสองก่อนที่น้องสิคุมเจ้าของ
อุ้ยผู้ชายอ่ะแรกๆก็แบบนี้เลยเนาะ แรกๆก็ครับครับเนี่ยก็มันหือ พากันออกไป
พากันออกไป ถ้าบ่อยากตายคา
บ่อยากตาย ค่ะ
เตียงบ่อยากฟังเสียงคำแก้ตัวคนสัวทั้งสองคน
บ่อยาก เออไปทำผมทรงเดียวกันกับพอเลย
อาจมีการตายเกิดขึ้นถ้าอายยังฝืนสิอยู่ห้องนี้โดนโดนให้อายไปหักเขาซะปล่อยน้องให้กลายเป็นหมานอน
สวยมาก ชุดก็สวยท่านผู้ชม ชุดก็สวยอ่ะ
ให้ จนมันตายคาเตียง
วันนี้ว่างไหมแนนว่าง วันนี้ที่เดิมนะที่ไหนอ่ะพอดีรีสอร์ทไง ห้องไหนจะเนี่ยห้อง อย่าบอกนะว่า โอ้โห มาแล้ว
สิถือว่าเป็นกรรมที่น้องเคยก่อ
เล่าร้อนเล่าร้อน
ให้มาพบพ่อผู้ชายหลายใจ สิบ่จองเวรให้มันจบไป ชาติหน้ามีไหม
อุ้ยชอบตรงนี้ ชอบตอนนี้อุ้ย ชอบตอนนี้มากเอาจริงคือแบบ โอ้โห
น้องขอ พ่อหา จริง
กำแน่นเลย
พากันออกไป ถ้าบ่อยากตายคา เตียงบ่อยากฟังเสียงคำแก้ตัวคนซัวทั้งสอ
ตบมันตบมันเลยตบมันเอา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 มัน
อาจมีการตายเกิดขึ้นถ้าอายยังฝืนสิอยู่หมองนี้โดนๆให้อายไป
สังหารหมูทำอะไรไม่ได้อุ๊ย
ให้กลายเป็น
ทำไม อย่าบอกนะ
จนมันตาย
อย่าบอกนะว่า
โอ้ยเบิ่งดูนี่คือพาไปเฮ็ด เจ็บก็เจ็บ
มึงกะเบิ่งแน่งามกะงามเท่กะเท่บ่มีผู้ใดสักเด้อนี่มีแต่มึงกับกูสองคนสักเท่านั้น
อย่าบอกนะว่า
แบ่งมันบ่
แม่น กูฮักไอแมนยูมาโดนแล้ว
เพื่อนไปใส่บ่รู้เด้ว่าแม่มันเป็นหยังก่อไผ่
บ่บอกกันจ้อย เอ้าฝากขนมให้เพื่อนแหน่ มึงอย่าลักกินเด้อให้เพื่อนกินผู้เดียว
จักอยู่ดอก
โคตรพีกอะ
กูเปลี่ยนตัวเองทุกอย่าง ก็เพื่อให้อายแมนยูมาฮักกู
เป็นหยังกูคือต้องเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆวะ ออกไป
เพื่อน อ้ายขอโทษ
พีคมากจ้า
อ้ายขอโทษ
ออกไป
ฟังอ้ายก่อน
ออกไป
สุดน่ะ
ออกไปกูบอกให้ออกไป
พลิกล็อกมากพีคมากตอนจบไม่นะ ไม่ สังหารหมู่ก็เจอลูกศิษย์ มาเพลงนี้เจอเพื่อน
โหลมึงวางไหน
เออ มึงกินยาแล้วไป
ยังวะ
โอ้ยเดี๋ยวโรคก็กำเริบอีก คือบ่กิน
เออเออเออ
เออ มึงอย่าลืมกินเด้อ
อาจมีการตายเกิดขึ้นถ้าอ้ายยังฝืนสิอยู่หมองนี้โดนโด
เฮ้ย เอานี่
น ให้อ้ายไปฮักเขาสาบเลยน้องให้กลายเป็นหมานอนให้จนมันตายคาเตียง
อย่าบอกนะว่า ท่านผู้ชมค่ะพีคคือพีคค่ะตบมือให้กับค่ายพอดีมวลค่ะ ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆนะคือแบบ ทุกอย่างคือเป๊ะชุดนักร้องสวยมากแล้วก็ การดำเนินเรื่องของ MV ของเนื้อเรื่องของอะไรของเนื้อเรื่องคือดีมากดีทุกอย่างเลยแล้วก็ ตอนจบพีคมากเป็นเพื่อนตัวเองสมัยตอนอยู่ที่บ้านตอนกำลังเรียนอยู่เป็นเพื่อนของตัวเองอ่ะสังหารหมู่อ่ะสังหารหมู่ก็เป็นเด็กนักเรียนเป็นลูกศิษย์ที่เรารักอ่ะพอมา ตายคาเตียงเป็นเพื่อนที่เรารักอีกอะที่มาแย่งแฟนเราอ่ะ แล้วทุกคนจะคิดยังไงอ่ะ ใช่ไหมเราขอให้คะแนน สีภาพมันเป็น 4K นะก็ คือสีภาพพอดีมวลอ่ะ เอกลักษณ์ของพอดีมวลเลยนะเอกลักษณ์ของพอดีมวลเลยนะสีผ้าพอดีมวลจะเป็นสีอย่างนี้ตลอดสีอย่างนี้เกือบทุก MV เลยก็ว่าได้เพราะว่า สีเอกลักษณ์ของพอดีมวลจะเป็นแบบนี้แล้วก็ สไตล์อะไรของพอดีมวล จะเป็นแบบนี้หมดเลยคือชอบ ให้คะแนน เต็ม10นะคะสำหรับเพลงนี้ก็ครึ่งแสนแล้วแค่6ชั่วโมงเองก็ตบมือให้กับพอดีมวลค่ะ ขอขอบคุณนายห้างนะคะนายห้างนิดสเลอปี้นะคะหรือว่าในห้างนิดนั่นเองนะคะหรือว่าอาจารย์นิดนะคะขอขอบคุณนะคะที่ให้เรานำเพลงตายคาเตียงนะคะของ SODA5 2นะคะหรือแล้วก็ สุดยอดมากรักค่ายนี้นะคะสมกับการรอคอยนะคะรอเพลงที่จะปล่อยมาอีกเร็วๆนี้นะคะก็ รออยู่นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะก่อนจะไปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยแล้วเรามาคุยกันในคอมเมนต์นะคะว่า คุณชอบซีนไหน ชอบซีนไหนของ MV ตัวนี้นะคะ คุณชอบซีนไหนของ MV ตัวนี้มาบอกขวัญข้างล่างได้นะคะแล้วก็อยากให้เราทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มีการตายเกิดขึ้นถ้าอายยังฝืน สิอยู่หมองนี้โดนโดนให้อายไปหาเขาซะปล่อยน้องให้กลายเป็นหมานอนให้จนมันตายคาเตียง
โอ๊ย